โรคที่อยู่บนโครโมโซมเพศฝากครับหลักสูตรประเทศไทยอยากให้ลูกจำแค่สองโรค โรคหนึ่งมีผลต่อการทำใบขับขี่ก็คือโรคตาบอดสีสุดยอดครับอ่าโรคแรกคือโรคตาบอดสี อีกโรคที่สองครับเป็นโรคเกี่ยวกับเลือด เลือดวิชาวิทยาศาสตร์เราเรียกว่าฮีโมโกลบินโรคนี้ชื่อว่าโรคฮีโมฟีเลีย เห็นไหมครับเลียได้ฟรี ทำไมอ่ะเลือดไหลไม่หยุดลูกเลือดเหลือเยอะเห็นไหมลูกเพราะฮีโมคือฮีโมโกลบินแปลว่าเลือดฟีเลียลูกเลียได้ฟรีนี่คือโรคเลือดไหลไม่หยุดดังนั้นถ้าลูกเป็นโรคนี้ห้ามมีแผลถ้าวันไหนนะลูกลูกชายครูนะ มีดบาดนิ้วมืออ่านิดนึง นะครับอย่างเงี้ย เลือดจะไหลไม่หยุดจะเสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบานะครับโรคสองตัวนี้ครับอ่าจำยังไงจำยังไงอ่าจำสีกับจำฮีอ่าจำสีกับจำฮีนะครับโรคนี้จะเป็นโรคเกี่ยวกับเพศนะครับซึ่งโรคพวกนี้จะอยู่บนโครโมโซม X เท่านั้นอ่าครูติงถามครับ ในห้องนี้ใครเป็นโรคตาบอดสีบ้างลูก อ่าเห็นไหมครับไม่ค่อยมีใครยกหรอก โรคนี้ใครเป็นห้องนี้ใครเป็นฮีโมฟิเลียบ้างลูก เห็นไหมครับเราไม่ค่อยพบนะครับ ไม่ใช่ว่าโรคพวกนี้จะเป็นกันทั้งอำเภอนะครับลูกครับไม่ต้องมีไฟเขียวไฟแดงนะครับลูกครับเพราะโรคนี้เป็นยีนด้อยลูกไม่มีโอกาสได้เจอนะครับพวกนี้จะเป็นยีนด้อยนะครับพอเป็นยีนด้อยเราจะใช้อักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะครับเพื่อแสดงความด้อย เช่นในตาบอดสีสีก็คือ color เขาจะให้ตัว C เล็ก ซึ่งต้องระวังในข้อสอบระดับประเทศเขาจะใช้ตัว C พิมพ์เล็ก ตอนแรกจะให้เล็กกว่านี้ลูกนะครับกลัวไม่มีใครเห็นนะครับแต่ถ้าเป็นฮีโมฟิเลียให้จำฮีเขาก็ใช้ตัว H เล็กอ่าอย่างนี้ นะครับลูกคนนี้เป็นยีนด้อย ลูกจ๋าและนี่คือเหตุผล